เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2517 ที่ผ่านมา การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานเชียงใหม่ ได้จัดงานแถลงข่าว โครงการสายหมอกดอกไม้ ดอกไม้งามอร่ามบนดอยอ่างขาง ณ สถานีเกษตรอ่างขาง ซึ่งโครงการนี้เป็นหนึ่งในเส้นทาง 7 เส้นทางของโครงการหลงรักเชียงใหม่กับ 7 เส้นทางสายหมอกและดอกไม้ โดยได้รับเกียรติจากนายสมชายเขียวแดง ผู้อำนวยการสถานีอ่างขาง ร่วมพูดคุยถึงโครงการในงานแถลงข่าวครั้งนี้
ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดอกไม้เราสวยงามทท.ก็ได้จัดโครงการที่เรียกว่าหลงรักเชียงใหม่กับ 7 เส้นทางสายหมอกและดอกไม้นะครับ ทั้งหมดมี 7 เส้นทางครับ เส้นทางในวันนี้ที่เราเลือกเดินทางมาที่ ศูนย์เกษตรอ่างขางนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเส้นทางใน 7 เส้นทาง เป็นเส้นทางที่ 6 ครับ ที่ใช้ชื่อว่าดอกไม้บานอร่ามบนดอยอ่างขางนะครับ ซึ่งวันนี้ก็มีการแถลงข่าวณที่แห่งนี้นะครับ ประกอบกับ อากาศที่หนาวเย็น ดอกไม้ที่นี่ครับ ดอกไม้สวยมากที่เข้ามาตั้งแต่ประตูทางเข้านะครับ ดอกไม้เมืองหนาว โดยเฉพาะยิ่งดอกไม้ที่นี่ที่เป็นจุดเด่นอันหนึ่งในช่วงนี้ก็คือ ดอกซากุระ ดอกซากุระที่นี่มีทั้งสองประเภทนะครับ ดอกซากุระญี่ปุ่นนะครับ ซึ่ง เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นซากุระญี่ปุ่น ซึ่ง ทราบว่ามีการปลูกที่นี่หลายร้อยต้นมาก ซึ่งช่วงนี้ กำลังบานนะครับ ก็คาดว่าจะบานประมาณสัก ครึ่งเดือนขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้นช่วง เทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ซากุระที่นี่ก็จะเรียกว่าสวยงามมากนะครับ แล้วก็หลังจากนี้อีกนิดหนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะมีดอกพญาเสือโคร่ง ซึ่งก็จะมีดอก ซึ่งมีลักษณะคล้ายกับซากุระเหมือนกัน เราเรียกว่าเป็นซากุระแบบบ้านเราอะนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็จะ 1 เดือนเป็นต้นไปเนี่ยก็จะมีดอกไม้ ซากุระแล้วก็ดอกไม้พญาเสือโคร่งบานสวยงามครับ งั้นนอกจากเส้นทางนี้แล้วเนี่ยนะครับทท.สำนักงานเชียงใหม่ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านครับ ไปสัมผัสดอกไม้ทั้ง 7 เส้นทางนะครับ